ทาตัวไหนก่อนคะ ระหว่างเซรั่มกับครีม นี่ค่ะ ทาตัวนี้ก่อนเลยขมิ้นโกลด์เซรั่ม โดยหลักการแล้วก็ทาตัวที่เหลวไปตัวที่ข้นนะคะ สกินแคร์แบบไหนก็ทาตามนี้ได้เลยค่ะ ขมิ้นโกลด์เซรั่มตัวนี้เนื้อบางเบาซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะไม่หนักหน้าเลย เน้นในการดูแลเรื่องจุดด่างดำฝ้ากระ ปรับสีผิวให้สว่างกระจ่างใสขึ้น ผิวกระชับเต่งตึงขึ้นนะคะ พอเซรั่มซึมลงสู่ผิวแล้วก็ทาครีมต่อได้เลยค่ะ นี่ค่ะขมิ้นโรสครีมสำหรับตัวนี้จะเป็นเนื้อเจลนะคะ ไม่ข้นถึงกับครีม เนื้อเบาๆซึมสู่ผิวได้ดีเลย ตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นดีมาก หน้าฟู หน้าอิ่มน้ำ แล้วก็เนียนขึ้นมาก แล้วตัวนี้สะดวกมาก ทาใต้ตาหมอง ใต้ตาคล้ำ เปลือกตาได้หมด รวมไปถึงผิวคอก็สำคัญนะคะ จะได้ไม่เหี่ยวย่น ตัวนี้ดูแลความเรียบเนียนครบจบผิวหน้าผิวตาแล้วก็ผิวคอ ทา2สเต็ปนี้เช้าเย็นได้เลยนะคะ เซรั่มแล้วก็ครีม แนะนำให้ใช้คู่กันนะคะ ผลลัพธ์จะเลิศมากเลย